ไปยังนอกสิ
สบายดีท่านผู้ชม มาแต่ใส่บาตรเนาะอยากเข้ากำลังสิตำบักหุ่ง ปิดมาสดๆเลยจากกกมันอยู่นี่ กำลังให้ทีมงาน เตรียมเครื่อง หาอันนั้นอยู่เนาะ หามักเล่น กำลังปอก
ประเด็นคือ
อย่ามีบาดมืออยู่ เงินอยู่แคมทุ่งนาบรรยากาศ ค่อนข้างดีอากาศตอนเช้า โอเคเดี๋ยวเรามาเบิ่งหลังจากที่ปอกแล้วเดี๋ยวสิ ตำสู่ ทีมงานใส่บาตรกิน
โอ้ลงมือเองแล้วพ่อมันนี่ไง
เดี๋ยว เห็นให้กินเลยมื้อนี้ ระวังซับมือตัวเองได้สิ
คือว่าซับมือตัวเองแห้ง อ๋อตัวสิว่า
เสียใจบ่มีมักเล่นไปเลาะหาใส่ก็บ่มีโอ้
สเต็ปการฟักหุ่งได้มานี่ มาเบิ่งผู้สาวเนาะนี่กับผู้สาวเนาะนี่ผู้สาวคนงาม
ครับ เอาให้แล้วแหละ
คนงามกำลังแก้มากระถินอยู่
ให้แล้ว ให้แล้วไง
แล้วกับเบ้าล่อนี่เชื่อแล้วสิคูดมันคือเอิกจังเนาะนี่
ไทยบ่ล่ะ
มือบ่ยังวะ
วัดกันที่รสชาติครับว่า นี่
เนาะ
วัดกันที่รสชาติ
เอาว่าเส้นบางนี้บ่ได้บ่
ได้เอา
เส้นใหญ่แล้วอยู่เป็นแซ่บแล้วนี่
เขาตำคายกันแน่นี่แหละก็ลงเพลงแน่นี่แหละ
แม่นบ่แม่นเรียกว่าหิวข้าวแล้วเผาอ่ะ นี่ก็เครื่องเขาก็ ตัวนี้แหละเครื่องก็
นี่
ขาดแต่มักเล่น
ปิดกับมัน
มีของแก้ก็มีปลาแห้งกับชิ้นแห้งนี่เบ้านี่ เอาวะ
ได้กูต้องให้ตรงหน้าครับตรงนี้
สั่นมาคือ ตอนนี้กับเวลาจักโมงหรือว่ามึง 8:22เนาะแต่บรรยากาศก็ยังโอเคอยู่เลยนี่ ในสิพาย่างเราเบิ่งตรงไหนตรงหน้าก่อนถ้าเพิ่น ต่ำจักมันหุ่งแล้ว พาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าเช้า บ้านพลจะนาง เมืองอุทุมพร สวรรณเขต เขากำลังถือผ้า มื้อนี้ก็ จะมีแดดจักหน่อย แต่ก็บ่ฮ้อนแฮง กินเบียร์ยามเช้าเนาะ
เอาได้หน่วยนี่เด็กตัวบัวไปสอง
พบกันแล้ววันนี้8 โมงเช้า
มันสลันบอกมาคือมัน คืออ่อน
เอาหน่อยแม่เอา ใส่คลองใส่เหล้าหน่อยไหม
บอกคืออ่อน
โอ้อันนี้มันเหลืองเลย
เห็นว่าสลันกินนี่นะ
กินแบบเอาสบายปากลำบากตูดนะ สีหน้าสีตาคือว่าโอเคอยู่เลย
อย่ามันเข้าตา
นี่ก็ล่ะโตกสิน ให้ห้องว่าที่เหลือ
ฮะนี่อะไร
เบอร์ไว้เบอร์ไว้
บ่เห็นบ่เห็น
มาเห็นจะได้กองจึงอยู่
บ่ต้องตำมุนนี่ประมาณนี้
ว่าง่ายกับขี้ค้านดิ
อะไรเขาเอานี่ลงก่อนเนี่ยเนาะ
เฮ้ยเห็ดเครื่องมันลงก่อนแล้ว โย่
เครื่องฝน
สรุปแล้ว
เป็นเซฟบ่ได้แล้วตอมเอ้ยบ่ได้มีความมั่นใจเลย
จำเป็น
มีความมั่นใจแล้วไป
เออ
มันอ่อนลีนี่สมอยู่บ้านนี่
เกมก่อน
เอา เขา ลูกค้าต้องเรียกร้องมาใส่ให้นะกะปิกัน ข้าวคั่วได้ป่ะใช่ป่ะข้าวคั่ว ฮะ
ได้
ใส่เอาลองเบิ่ง
เชฟกระทะเหล็ก
อย่าลืมตักนอนจะนำเด้อ
เชฟพายเมมอ
ให้เสียบกระทะเล็กตำหงกินเป็นอะไรได้เนาะ
ใช่เชฟกระทะเหล็กนะ
หืม
เขาก็มีทางถนัดของเขาเด้
อยู่ใส่
อยู่ไทยเนาะ โหเป็นบ่ได้นะเว้ย
หืม
อาหารพิจารณาให้ติแสน
แล้วนอนลายแท้นี่
มาตีตีเตะเราโดดลายให้กระติก
เซฟมืออาชีพเลย
มีหน้าตองวะ
เขามาแข่งกัน
บ่ต้องยาใส่รถ
พอนัวคักปันยัง
ใส่หลายเซฟหลายดิ
บ่ได้ก็บ่มีแบรนด์นี่แบรนด์มันนี่
บ่มี บ่ได้บ่มีแบรนด์
ใครอยากได้อันนั้นแบรนด์แม่นติดต่อโฆษณามาลงบ่
อืม เป็นนัวซะแล้ว ยังวะ
ฮะ
เนี่ย
เป็นนัวน้ำตาลซะแล้ว
อะไร
ยังกะกัก
โอ
โอ้ ย
เพราะยอกก็ใจได้ยังไม่ได้ใส่เครื่องครบยอกแล้วนะน้ำตาลได้ใช่
ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายบ่นี่
อืม
บ่ใส่หลายมันสิ
ใส่หยังก็บอกน้ำดีกว่า
หวานน้ำตาลหากหาน้ำตาลเห็น
ตกแล้ว
บ่แน่เล็กยางอ่ะ
เอาจับแล้วมัน
พอแล้วพอแล้ว
ตก
เอาแล้ว
เอาพี่ ชิมก่อน โอ้สุดยอดเลย
ที่เมนบ่ตามเอง
สำเร็จเมนูฮะ
อ้าว
อืม
เรียบร้อย อันนี้มาบ่ แทนแทนแทนนี่
บ่แม่นแล้ว
จิบหมูหู ชิมดู
มันได้
เอากินจะกินได้นี่ได้เดี๋ยวนี้นะ
บ่ บ่แม่นนะเว้ย
เอาเฮ้ย ฮะ
สูตรได้อีกแล้วเนี่ย
อ๋อ
ตก
กินเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้นะจำกินเดี๋ยวนี้ได้เอาเถอะ
ยกซะดิ แต่ว่ากินก็แนวบ่ สูตรนี่ คนละสูตรโอ้ยหอนดีบ่
พริก100 เม็ด
ฮะเขาบ่พอใจเนาะเฮ็ดให้เขาใหม่ซะเขาบ่มีผู้กินน้ำกินเลย
อันนี้ เช็คแม่งอย่างเนาะกองโฟกัสจะบ่เนี่ย
กำลัง ให้เขาซื้อมึงเล่นมาให้แต่เซโน่ผมง่าย
ก็บ่ตื้อ
เราส่งมาคือ เราจับส่ง
โอ้หลายพอเลย ชิมก่อน สุดยอดเลย ได้แล้วบ่จังนี่
จาง
มาชิมดู
ชิมไหม
จาง
มา
เออมึงไปชิมมังก่อนนี่ บ่ทันซีมีแต่ประจางมักอันนี้คือบ่ใส่จากกระถินนี่
ยังรู้เรื่องหลัง รวดใส่พร้อมกันหรือเปล่า
ใส่กระยอกแล้ว
เออเอาเติมส้มหน่อยหนึ่ง
คือบ่ใส่เบิดโดนหนึ่งละเอา
เติมส้มนิดหนึ่งสุดยอดเลย โอเค ครับว่ะ
จางเลย
ฮะ
นาน
จาง
เดี๋ยวอาจารย์เราสิเติมน้ำปลาให้เติมปลาแดงให้มันยัง
โอ้ตอนนี้มักชม
พอแล้ว จมแห้งแล้ว
มักชมมะลิแต่ตับชมกินตอนเช้า
เกลือหรือปลาแดกหรือน้ำปลาเอายัง
ปลาเด็ก
เอาปลาแดงจังนัว
เอาต่อ
เป็นนัวตึมนั่น
พอแล้วมันโดนแล้ว
รับกันแล้วนะฝีมือนี่ โอ้ใส่หมดนี่
หมดเลยแกะเคยแกะเลย
มันลายฮะ
สตอประเทศลาว
นั่งในไว้
สตอบ้านนา
ชิมดู
เป็นได้ โอ้ซีมหลายแต่เนาะ บ่มั่นใจตัวเองไปจักหน่อย
เป็นอะไรวะ
แต่ว่าหน้าตาก็โอเคอยู่เลย
ชิมเลย เบิ้งมันสิจางทำไรเดี๋ยวนี้
ยังจางไม่ซีมแล้วเยอะเยอะ
โอ้
หวยนั่นหนึ่ง
ตับมะนาวกินเท่าไหร่
เห็นป่ะ
พอดี
ใส่พอดีใส่ข้าว น้ำส่งมา เงือแตกเงือแตนโอ้ พอก็ มันสิเละหมดแล้วเนี่ย นี่ สังเกตเดิน เวลาก็ฮู้นะว่ามืออาชีพ เทลงไปเลยเนี่ย
ว้าว
พอทาอยู่แล้วเนาะ
พอทาอยู่หน้าตาคืออยู่
หน้าตาเรื่องอยู่ได้เบิ่ง
นี่สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย
สำเร็จไปทีมหอยตำหุ่งกับ ปิ้งปลาแห้ง เดี๋ยวมาลุยซีมึงรสชาติมึงแต่ว่า
ตอนนี้ยังทา
ผ่านแล้ว
มีคนนั่งทากินพร้อมเด้อนี่
อ้าวเขาที่ไปแล้วเล็กไล่เขาเข้ามา
ใส่ หมดไฟเลย
นี่แหละอาหารมื้อเช้านี่ก็แบบทุลักทุเล มันก็มีซีนแห้ง
เปิดตัวนี้แล้ว
ครัวนักโต ตำบักหุ่งปิ้งปลาแล้วก็ ปิ้งซินเนาะ
นี่นะแกชม กินแล้วโซนนี้ลอง
ตำมะนาว จะแม่งไงวะ
สมโพสเป็นจังได
น่าสงสัยตอบผม
แล้วพ่อบอกพ่อบีมะนาวลงชมน่ะ
คือผสมใช่เนาะ คนซีมันตอนนั้นคือผสม
น่ะ
เราใส่มากนึง
เอาอะไรโยมไปยังเนาะใช่พอดีใช้เขา
กันหอมมักส้มกันอย่างว่าส้ม
ได้ป่ะ นี่กินอันนี้ละโซนอันนี้ลอง
จนชิปมีงอดสองเลยนี่
ได้อยู่
ได้ก็จะได้ค่าตำละ มันกดกลางได้ค่าเกียน
มองนางต่อยังอยู่ ไปโดน
สบายดี
น้ำจิ้มพอดีแล้วนี่เอาปลาเกลือลงคือ